เค้กชิฟฟ่อน นุ่มฟูละเอียดอ่อน แต่การตัดให้เรียบเนียน ไม่เสียรูปทรง ไม่ใช่เรื่องง่าย สวัสดีค่ะ บริษัท ดี พี Food and Bakery Equipment เป็นบริษัทในเครือบริษัท D Package Sales Service สองพันสิบเก้า และบริษัท Packing Machine Florence วันนี้นะคะเราขอแนะนำเครื่องตัดเค้กชิฟฟ่อน ระบบอัลตร้าโซนิก ตัดเร็ว เรียบ สะอาด แม้เนื้อเค้กจะนุ่มขนาดไหน เครื่องรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี Ultrasonic Blade ใบมีดสั่นด้วยคลื่นความถี่สูง ช่วยตัดเนื้อเค้กโดยไม่ทำให้ยุบ หรือเละ ไม่ว่าจะเป็นเค้กชิฟฟ่อน มูส เค้กเนื้อเบา หรือเค้กแช่แข็ง ก็ตัดได้สวย ชิ้นเท่ากันทุกครั้ง ตัวเครื่องทำจากสแตนเลส food grade ง่ายต่อการทำความสะอาด และปลอดภัยในการใช้งานค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีระบบทำความสะอาดใบมีดให้แบบอัตโนมัติ ตัดสวยไม่เสียรูปทรง ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน เพิ่มความแม่นยำในการผลิต พร้อมบริการหลังการขายและอะไหล่ครบวงจร ถ้าคุณต้องการยกระดับการผลิตเค้กให้เป็นมืออาชีพ นี่คือเครื่องตัดเค้กที่คุณมองหาค่ะ สนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง บริษัท ดี พี Food and Bakery Equipment ยินดีให้บริการค่ะ